ประเด็นท้าทายของตัวเองในปีงบประมาณ 2568 ก็ได้ทำข้อตกลงกับท่านผู้อำนวยการไว้ก็คือในส่วนของ การพัฒนารูปแบบการสอนเชิงปฏิบัติการ Practical Model เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการวิเคราะห์ เงื่อนไขตรรกะบูลินของนักเรียน ชั้นม.2 วิชาวิทยาการคำนวณ นะครับ ที่ทำ ประเด็นท้าทายในเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยสอน สลับนะครับกับคุณครูจุฑารัตน์ ปกติเนี่ยตัวเองเนี่ย รับผิดชอบม.ปลายถ้าเป็นหลักนะครับปีนี้ ก็เลย มาดูแลในวิชานี้ นะครับช่วยค่าคุณครูจุฑารัตน์ วิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับในหลักสูตรของม.2 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ สัมพันธ์กับวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ด้วยนะครับ ในเรื่องที่ท้าทายเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของคณิตศาสตร์ซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ย เด็กไทยส่วนใหญ่จะไม่ชอบอยู่แล้วรวมถึงเด็กโรงเรียนเราด้วยนะครับ ในเรื่อง การคิดวิเคราะห์โจทย์เนี่ยพอเป็นคณิตศาสตร์เด็กจะไม่เอาแล้ว ก็เลย ใช้วิธีการให้เด็กเนี่ยมาปฏิบัติ นะครับ โดยวิธีการ practical model นะครับเชิงปฏิบัติการ มันก็คือเป็นการสอนแบบ passive active learning ไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ ต้องสอนทฤษฎีก่อน เป็นฝึกคิดก่อน แล้วค่อยให้เด็กทำนะครับ ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคศ2ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาในที่นี้คือแก้ปัญหาให้เด็กสามารถคิด ได้ตามกระบวนการ ไม่เน้นคำตอบ ที่ถูกต้อง ถามว่าทำไมถึงไม่เน้นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะวิทย์คณิตเนี่ยนะครับ โดยหลักการเนี่ยมันต้องดู กระบวนการคิดก่อน วิธีทางการทำก่อน การบวกลบคูณหารเนี่ยคนเรามีสิทธิ์บวกลบคูณหารผิด ได้อยู่แล้วนะครับแต่ดูกระบวนการว่าเด็กทำถูกไหมและยิ่งด้วยตอนนี้ไม่ให้เด็กใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพราะจะได้ฝึกสมองเขาให้เขารู้จักการคิดมาบวกลบคูณหารผิดก็ได้ นะครับในส่วนของ ตรรกะบูลินเนี่ยนะครับก็จะมีแค่3เงื่อนไขเองนะครับก็คือ and or not นะครับเด็กบางคนก็ยังจะ ไม่ อะไรอ่ะก็เรียกว่าไม่คุ้นชิน หัด ท่องจำซึ่งการท่องจำมัน บางทีมันไม่ถูกนะครับมัน ไม่ได้เข้าใจนะครับก็เลยใช้วิธีการปฏิบัติก็มีวิธีการ ให้เด็กเนี่ยคิดนะครับโดยผล สัมฤทธิ์ที่เป็นเป้าหมายเชิงปริมาณเนี่ยนะครับ ก็ได้ตั้งเป้าไว้ว่าเด็ก ไม่น้อยกว่า 85 นะครับ85%เนี่ยจะต้องได้เกรด 2.5 ขึ้นไป คิดว่าเกรดค่อนข้างที่จะ 2.5 เนี่ยค่อนข้างที่จะ กำลังดี นะครับ แล้วก็ ส่วนของตัวเองเนี่ยตัวเองก็มีวิธีการสอนมีนวัตกรรมนะครับ จำลอง ตรรกะนะครับบูดินเนี่ยนะครับเป็นอินโฟกราฟิกให้เด็ก ดูอย่างเข้าใจไม่ต้องมาตีตารางเหมือนสมัยก่อนจริงและจริงเป็นจริง เท็จและจริงเป็น จริงอย่างเงี้ยนะครับเด็กก็ท่องไปเรื่อยๆเป็นนกแก้วขุนทองซึ่ง มัน ไม่ได้ท่องก็ลืมถ้าตัวเองไม่เข้าใจนะครับ ก็คิดว่า ใช้ได้ ในระดับหนึ่งนะครับเด็กก็เข้าใจง่ายนะครับมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น กว่าเดิม นะครับ85%อย่างที่ตัวเองได้ตั้งเป้าไว้นะก็ได้ มีกราฟแสดงผลให้เห็นนะครับ ในด้านท้ายนะครับส่วนงาน อื่นนอกจากงานสอนก็จะมี หลักๆนะครับอยู่2งานก็คืองานแรกคือ งานนโยบายและแผน นะครับงานที่2ก็จะเป็นงานของกิจการนักเรียน นโยบายและแผนก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือดู ในส่วนของ ให้ครูเขียนโครงการเขียนแผนนะครับตัดงบประมาณให้ตรงตามแผนที่เรากำหนดกรอบวงเงินไว้นะครับ แล้วก็กันยายนนี้นะครับคุณครูก็ต้องทำ ควบคุมภายในนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ย ก็ หลังจากทำวิชาการอะไรเสร็จแล้วงาน ผลการเรียนเสร็จแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของควบคุมภายในครูต้องส่ง นะครับ อีกงานนึงคืองานกิจการนักเรียนนะครับก็ เป็นยาขม นะครับ คือมันต้องดูแลทั้งหมดนะครับเรื่องของนักเรียนคุณธรรมจริยธรรมนะครับโดย ก็ได้อ้างอิงนะครับบริหารงานอ้างอิงตาม แบบนะครับหรือโมเดลของโรงเรียน NMS Smart School นะครับ ซึ่ง ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียนก่อนในเรื่องของทั้ง ร่างกายและจิตใจนะครับ เราเน้นในเรื่องของความเป็นคนดีนะครับ เพื่อป้อนสู่สังคมนะครับ แล้วก็งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการนะครับอย่างเช่นงานชุมชนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ งานก่อพระทรายของตำบลหนองรีนะครับ งาน ตัวแทนโรงเรียนนะครับ ในการถวายพระพรชัยมงคลกับ พระบรมสารวงศ์นะครับ แล้วงานอื่นๆนะครับ ที่แล้วแต่จะได้รับมอบหมายและได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้อำนวยการครับ ในส่วนของ การทำงานของตัวเองนะครับ ก็ ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ